ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับงานวิดีโอระหว่างภาพและเสียงอะไรสำคัญกว่ากันสำหรับผมนะครับผมมองว่าสำคัญทั้งคู่นะครับทั้งภาพและก็เสียงเลย พวกคลิปดราม่าต่างๆนะครับที่เราได้ดูกันต่อให้ภาพมันห่วยแค่ไหนนะครับถ่ายจากกล้องหน้ารถถ่ายจากกล้องวงจรปิดบ้างอ่ะ คือถ้าสมมติภาพต่อให้มันแตกนะครับแต่ถ้าเสียงมันฟังแล้วเข้าใจทุกคนก็พร้อมที่ดูแบบคลิปดราม่านั้นต่อใช่ไหมครับแต่ในทางกลับกันนะครับคลิปตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับที่เกิดจากครีเอเตอร์นะครับต่อให้ footage ที่เขาถ่ายออกมานะครับมันสวยแค่ไหนนะ แต่ถ้าเสียงที่ฟังออกมานะครับเสียงแตกเสียงจี่บ้าง หรือเวลาที่เขาแบบไกลออกห่างจากกล้องมากๆนะครับแล้วเสียงไม่เข้าไมค์บ้าง ทุกคนก็พร้อมที่จะคอมเมนต์ว่าใช่ไหมครับภาพคุณสวยมากเลยแต่เสียงคุณเปรตมาก ซึ่งผมโดนมากับตัวครับก็เลยอยากจะแก้ปัญหานี้ครับด้วยเจ้าตัวไมค์ wireless ตัวนี้ครับคือเจ้าตัวไมค์ Maono Wave T1 Mini ครับซึ่งเสียงที่คุณฟังแต่ต้นคลิปนะครับจนถึงตอนนี้ก็อัดด้วยเจ้าไมค์ตัวนี้เลยครับเจ้าตัวนี้มันจะมีข้อดียังไงข้อพิจารณาอะไรบ้างเดี๋ยวรับชมในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
Stampede!
ครับอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงนะครับขอเริ่มที่เรื่องราคาค่าตัวของเขาก่อนเลยนะครับถ้าหน้าร้าน Official ของทาง Maono นะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,050 บาทนะครับแต่ถ้าคุณสามารถซื้อทันนะครับเก็บโค้ดทันในช่วงแบบ3เดือน3 4เดือน4หรือช่วงกลางเดือนของทุกเดือนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาที่ได้มานะครับอย่างผมได้มาเองก็อยู่ที่ประมาณ800นะครับคือถ้ามองเรื่องคุณภาพนะครับกับราคาไมค์หลักร้อยนะครับแบบประมาณพันนิดๆอย่างเงี้ยผมมองว่าเจ้าตัวนี้มันคุ้มมากเลยนะครับจุดเด่นต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับว่ามันมีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะฮะ มีสิ่งหนึ่งครับที่อยากจะพูดถึงมากๆครับคือเรื่อง character ของเสียงเขาครับผมเจ้าตัวนี้นะครับเสียงของเขาค่อนข้างแบบมีความใส clear มากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบมีความธรรมชาติมากๆครับคล้ายๆเราฟังจากปากคนเลยครับไม่ได้แบบเหมือนแบบเราฟังกับคนที่แบบพูดประกาศนะครับที่แบบมีเสียงกับก้องๆนะครับเสียงจีๆของไมค์ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับในเรื่องการตัดเสียงรบกวนนะมันสามารถตัดเสียงรบกวนได้สูงถึง4ระดับนะครับผ่านเจ้าตัวแอป Maono Link นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับคือเราสามารถตัดเสียงรบกวนนะครับที่ไมค์ของเจ้าตัวนี้ได้เลย ก็เจ้าตัวนี้นะมันจะสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ละระดับเป็นยังไงเดี๋ยวลองรับฟังกันได้เลยนะครับ นี่คือเสียงนะครับจากเจ้าตัว ไมค์ wireless นะครับตัว Maono Wave T1 Mini นะครับแบบไม่เปิดเจ้าตัวตัดเสียงรบกวนเลยนะครับเสียงรบกวนก็น่าจะเข้าเยอะอยู่เนาะ และนี่คือระดับ moderate นะครับเป็นระดับเสียงแรกนะครับที่ทาง Maono เขาแนะนำให้เราได้ใช้ครับในแอปเจ้าตัว Maono Link นะฮะเสียงรบกวนก็น่าจะค่อนข้างเข้ามาน้อยลงนะครับ และนี่คือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัว ไมค์ Maono Wave T1 Mini นะครับในการตัดเสียงรบกวนระดับซูเปอร์นะครับลองดูครับว่าเสียงรบกวนยังเข้ามาอยู่ไหมนะครับ และในการใช้งานนอกสถานที่นะครับอย่างอาการเอาไปถ่าย vlog นะครับหรือเราเดินแบบห่างออกจากไมค์นะครับแบบที่ไม่ใช่งานในสตูแบบนี้นะครับก็ได้ทดลองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองชม footage ที่ผมอัดมาให้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลอง vlog นะครับด้วยเจ้าตัวไมค์ T1 Mini กันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ย่านชุมชนคลองบางหลวงนะครับที่บ้านศิลปินครับ ที่นี่ก็เป็นเหมือน community หนึ่งนะครับเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ มีทั้งคาเฟ่นะครับมีทั้งงานแกลเลอรี่ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาจะเก็บรวบรวมพวกงานศิลปะต่างๆนะครับพวกหัวโขนนะครับหุ่นละครเล็กต่างๆก็ที่นี่ก็มีมาให้เราได้เยี่ยมชมกันครับ และนี่คือเสียงนะครับที่ได้จากไมค์ wireless ของเจ้าตัว Maono T1 Mini ครับระยะห่างของผมและกล้องนะครับเราห่างกันประมาณ15 เมตรเลยซึ่งระยะห่างระดับนี้นะครับกับไมค์ wireless ราคาหลักร้อยแล้วมันยังสามารถทำงานได้ดีขนาดนี้โดยรวมค่อนข้างถูกใจผมมากๆครับกับเจ้าตัว Maono T1 Mini ตัวนี้ฮะ คือการทำงานของตัว Wave T1 Mini ตัวนี้ครับรวมกับเจ้าตัว Maono Link เนี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานทั่วไปทำคลิปลง TikTok ลง YouTube มากเลยนะครับ และอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับของเจ้าตัว Wave T1 Mini คือมันสามารถปรับเสียงของเรานะครับให้มี character อื่นได้นะครับให้เสียงของเรามีความตลกมากขึ้นได้นะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าปรับเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างถูกใจเหมือนกันครับเสียงที่ได้ออกมาจะมี character แบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวลองรับชมกันได้เลยครับ
และนี่คือเสียงคุณลุงนะครับที่ได้จากตัว Wave T1 Mini นะครับ
หรือลองปรับเอฟเฟกต์นะคะเป็นเสียงเด็กแบบนี้ผมว่าก็ดูน่ารักดีนะ
อีกข้อดีหนึ่งนะครับของเจ้าตัวไมค์ Maono ตัวนี้นะครับที่ผมค่อนข้างประทับใจมากๆคืออายุการใช้งานของการชาร์จครั้งหนึ่งครับคือถ้าเราชาร์จเจ้าตัวเคสชาร์จครั้งหนึ่งเต็มนะครับแล้วก็ตัวแบบไมค์เต็มครั้งหนึ่งเนี่ยเขาสามารถให้เราใช้งานได้นานนะครับถึง35ชั่วโมงเลยครับต่อการชาร์จตัวเคสเต็ม1ครั้งเนี่ย คือครั้งหนึ่งนะครับเวลาเราออกกองครั้งหนึ่งหรือเราถ่ายอย่างนี้ครั้งหนึ่งครับเราก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ไอ้เวลา3ชั่วโมงเนี่ยครับแบตของเขามันก็ยังอยู่ได้แบบปกตินะครับ และอีกสิ่งหนึ่งครับคือมันสามารถแบบชาร์จโทรศัพท์เราไปนะครับแล้วก็สามารถถ่ายไปด้วยได้นะครับ คือเจ้าตัวรับเสียงของไมค์นะครับมันจะมีช่องเสียบ USB-C ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถแบบชาร์จโทรศัพท์ของเราไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายไปด้วยได้ก็ถ้าใครที่ถ่ายคอนเทนต์นะครับด้วยแบบมือถือนะก็หมดห่วงเรื่องว่าแบตจะหมดระหว่างเราถ่ายได้เลยคือเราสามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยได้ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างถูกใจผมมากๆจริงๆครับ ก็โดยรวมนะครับเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ก็แบบเป็นไมค์ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วถูกใจนะครับอยากได้ก็สามารถกดที่ลิงก์นะครับที่ช่องคำอธิบายได้เลยหรือสามารถกดที่ช่องแท็กผลิตภัณฑ์ของผมได้เลยนะครับคลิปในวันนี้นะครับกับการรีวิวตัว Maono Wave T1 Mini ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ชอบก็ช่วยแชร์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่อง stampede ด้วยครับ Have a good day people ครับผมบ๊ายบาย